วรรณและคุณชัชดาพร จะนึกอะไรได้มาขอสั่งนะได้มา คุณยุพาเป็นเจ้าภาพ สิ่งหวังไว้ได้มี ไว้ได้มีสิ่งดีๆ ให้ได้มาก ไม่ใช่ได้มาก ได้เมยส่วนตัวบุญอย่าสบายเหมือนปลาไหล สาเบ็ดภัทรวรรณ ชัชดาพร และคุณยุพามาแก้บนเสร็จ ให้อยู่สนุกสุขสบาย ชีวิตครอบครัวจงสุขี ให้มั่งให้มี เงินหลายสูงประเสริฐเลิศกว่าคนอย่าจนเงินเลย
ไม้คานเบก ดอกเนอแก้บ่า วันนี้คุณยุพา ดอกนาคุณย่าโมเอ้ย มาแก้บนเลย เพราะอยู่เป็นน้องเป็นพี่ บนให้หลานสาวไปเกาหลี อย่างเป็นผลเป็นวันดีมีฤกษ์มาแก้เบิกแก้บาน ไม่พาเดินพาอย่างเขาเรียกหนังว่าภาพยนตร์ หาเพลงมาเล่นแก้บนให้ย่ามายืนเป็นพยาน ยืนเป็นพยาน ลูกหลานชายหญิงก็ไม่พูดพาคา เอ้ยพาเยี่ยว เขาเกี่ยวเขาเรียกสำรวง ไม่ซ้ำควงซ้ำรี ภัทราวรรณก็ชัชดาพรไปเกาหลีก็ให้ได้รับแต่ความสำรวย ไม่ว่าสายไปเช้า ให้ย่าโมเขา เอ้ยไปช่วยคนอยู่เกาหลี ให้มีเทพีนำโชคตลอดไปเชียว
ว่าภัทราวรรณและชัชดาพรอยู่เกาหลี ให้มีเทพีนำโชคดอกเนอนี้ตลอด และนาเจ้าภาพเอ๋ย ไปเชียว
เชียร์ชัยชา
ตลอดภัทราวรรณและชัชดาพร ก็ให้คุณย่านั้นตามไปเลเลียว แต่เชลมีเงินใช้ก็งามเอ้ยยังไปเชง
อาชียใช่ใช่
หากไม่อ้อมมาแค่มีคนรักมาเรียกมาเอิ้นจะคิดเอาเงินให้ได้ เงินทั้งขวาทั้งซ้ายให้ไหลมาเอง ซ้ายให้ไหลมาเอง เด็กน้อยเล่นมา อู่มีเตียงทองรองยี่ผัว เอาหลังมาเอ็น ขึ้นศาลเมืองมีไม้โขงอะไร ให้มีมาทั้งเพชรนิลจินดา ต่อไปนี้ให้มีมากับทั้งคุณยุพาและภัทรวาลา ชัชดาพร ให้รวยเงิน รวยทอง อย่าได้อดของกินอยาก ขอให้คุณย่าจงมาพยุงให้อยู่ให้กินเย็น
ดงเนอว่าให้อยู่เอยนี่ว่ากินเย็น สมปรารถนาเพลงก็หาเฮามาเล่นเนอไม่พูดกินยับงามเอยกินยัง
เสียใจ
พอแต่สมปรารถนาเพลงก็หามาเก้บนมะนองใหญ่ไกลโน่นมีป่าแค่สะเกบัง แค่สะเกบังหาเพลงมาบอกแก้บนเนอไม่ว่าแก้บอก แก้บีไม่ดูลายดูลวดนาคเขาบวช ยังดูลายดวงวิญญาณของคุณย่านี่ตามชะลอดูแล หาเพลงสองคนมาเล่นแก้บน ชัชดาพรกับภัทรา วันนี้เขาโทรมาแต่นอก เขาไม่บอกว่าฝากรางวัลนี้
โทรมาแล้วนี้ โอ้